มาเที่ยวในเมือง มันจะมาหาเบิ่งรองเท้า ดูนั่นโน่นนี่ค่ะพี่น้อง ใช่เลยถ่ายในเมืองถ่ายยากอีหลีพี่น้อง แม่นเราสิย่างหลบเขาเจ้าก็ย่างใส่ โอ้ยกล้องก็ได้เนาะ แม่นแม่นแม่น อ๋อ อืม เอ้า ก็เป็นจั่งซั้น ไปปรับอิหยัง อย่านะอย่าถ่า โทรศัพท์ปรับสงปรับแสงบ่ นี่ตั้งแต่โรงละครก็ยังปิดล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นบ่สีแดงน่ะ โรงละครปิดแล้วน่ะเห็นปะ ฮ่า อืม อืม อ่ะลืมฟังว่าเสียงเพลงจั่งซี้มันใช้ได้เหรอ หมายถึงว่าเออเพลงหยังฟังบ่รู้เรื่องดอก แต่ว่ามันก็เข้าคลิปข้อยเดะ บ่เป็นหยังไม่สนใจ บ่สนใจ บ่สนใจ <laughs> นี่ก็ซอยหนึ่ง นี่คือการประดับไฟของซอยนี้จ้ะพี่น้องอะ ต้นไม้ต้นไม้บ่มีใบมีแต่ดอกเด้อจ้ะเด้อ ต้นไม้ไม่มีใบมีแต่ดอก กล้องข่อยแย่แล้วพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ข่อย โทรศัพท์ข่อยแย่ ไปกลับแล้ว บ่ทันร้าน Asian อีกล่ะพี่น้องจ๋าเขาเจ้าปิดร้านตึมตำตึมตำล่ะ โอ้ยคนบ้านนอกบ่เคยเข้ามาในเมืองก็เลย เบิ่งไฟไปบ่ทันร้าน Asian อีกแล้วแต่ป้าจอดรถไว้หน้าร้าน Asian เด้ นั่น เออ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  พวกร้านเสื้อผ้าก็เอา ปิดร้านแล้วพี่น้อง ว้า <laughs> มีเมืองใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้องแต่ว่ามันอยู่ไกลป้า ต้องไปอีกตั้งว่าเจ็ดสิบแปดสิบกิโลเมตรข้อยสิไปทำไม ข้อยไปจุดเทียนเบิ่งอยู่บ้านก็ได้เนาะ ข้อยก็มาธุระแค่นี้ <laughs> หนำซ้ำข้อยยังบ่ทันน่ะ ร้าน Asian ก็ปิดเลยจ้ะ เฮ้ยข้อยก็ได้ นี่ ร้านใดใดก็ประดับประดา โอ้ยแฮสวยแท้ สวยทุกอย่าง สวยทุกอย่างสวยทุกอย่าง แต่ no money ค่ะถ้า no money ก็บ่ได้ของเขาเลยเนาะ ดูเฉยๆไม่ได้เสียตังค่ะ อืม ก่อนจะจากไปขอเบิ่งก่อนจะจากไปเบิ่งแหน่เด้อขอเบิ่งแหน่เด้อเมืองนี้ บ้านนี้เมืองนี้นี่ฮะ ฮ่าฮ่า แต่เห็นแต่บ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่นก็งามทุกประเทศเด้อจ้ะพี่น้อง งามทุกประเทศ ทุกจังหวัดทุกเมือง นะคะงามทุกเมือง ข้อยจิไปหารถ หารถ ไปเบิ่งร้าน Asian กันพี่น้อง ร้าน Asian ก็ปิดไปแล้วพี่น้องมองเห็นเลยว่าเขาป้ายเข้าแล้วแม่นบ่ หรือว่าตาฝาดตามัวบ่ฮู้นะคะเนาะ เฮ้ยข้อยก็เดย <laughs> คนบ้านนอกเข้าแต่ป่าบ่เคยเข้าเมืองบ่เห็นไฟจักเทื่อ ไปบอกให้เลยพี่น้องว่าตอนนี้บ่าย เอ่อตอนนี้ห้าโมงแลงจ้ะห้าโมงแลง <laughs> มืดเดี๋ยวก็สองทุ่ม เนาะบ่ทันซ้ำบ่ทันร้าน Asian ซ้ำข้อยว่า โอ้ย ออกมาออกมาไกลไกลไกลออกมา โอ้ย เริ่มหนาวเย็นแล้วจ้ะ เริ่มหนาวเย็นละบัดนี้ โอ้เพราะว่ามันจะต้อง นี่ค่ะ เห็นว่าพี่น้องข้อยมาฮอดทันร้าน Asian แล้วบอกว่าให้เจ้าเข้ามาได้เลยพะนะ ถ้าเจ้าบ่เข้า เฮ้ย นี่ อุ้ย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  นี่เอาอันนั้นเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ อันนี้จักแผ่นห้าสิบแผ่นพี่น้อง นี่ห้าสิบแผ่นอันนี้สี่สิบแผ่น สี่สิบแผ่นโอเคหนึ่งอัน อ่ะ ป๊าดผักเพิ่นลงใหม่ๆอ่ะพี่น้องดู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 ผักงามมาก ผักงามมากพี่น้อง เฮ้ยผักงามโอ้ยโอ้พ่อแม่ โอ้ยผักงามมากผักลงใหม่ๆมื้อนี้วันจันทร์จ้ะพี่น้องผักลงดู งามขนาดงามขนาด โอ้ผักเพิ่นแหม โอ้โห กะเพราโหระพา โอ้บ่แม่นผักบ้านเราก็มีพี่น้องจ๋า มึงเด้อข้อยสิให้เบิ่ง นี่สะเดาข้อยต้องเอาจ้ะบ่เอาบ่ได้ สะเดาสดๆนะคะนี่เห็นบ่ สะเดาสดๆอ่ะ นี่นะผักลงใหม่ๆโอ้ย เซาถ่ายกันพี่น้องซื้อของกันเด้อจ้า ซื้อของกัน มาม่งมาม่าพี่น้องสามซองสิบก็มี สิบคนนะคะเดี๋ยว โอ้ย อันนี้ก็มีนี่ อันนี้ก็มี อ๋อ เอาไปลูกสาว ผักลงใหม่ๆเต็มเลยพี่น้องค่ะ ผักหลายหลาย ผักเยอะมากจ้ะ เหลือแต่ข่อยผู้เดียวเพิ่นอนุญาตข่อยเข้ามาได้ผู้เดียว คนเขากลับบ้านหมดแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยปลา อะว่า โอ้ยพอละเนาะเจ้าสิถ่ายไปหยังกะดอกพี่น้องเอ้ย ย่างไปร้านใดก็ได้แต่ของเขาซื้อแต่ของเขาพี่น้องเอ้ย นี่ข่อยเป็นคนสุดท้ายแล้วว่ะ <laughs> ข่อยเป็นคนสุดท้ายแล้วปิดแล้ว นี่ดูเห็นไหม ขายของเนาะคนเฮา โอ้ย